สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกิ่ง tkp สองเก้าหก นะคะ วันนี้พี่กิ่งก็ทานข้าวเรียบร้อยนะคะ เช้านี้ทานข้าวก็คือต้มจืดนะคะขอวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้พี่กิ่งก็ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ อันนี้คือหน้าวัย สี่สิบเก้า นะคะ สิ่งที่พี่กิ่งเลือกใช้ก็คือชินนี่เซรั่มนะคะ เป็นสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิดนะคะ ก็คือเป็นวัยที่จะต้องดูแลบำรุงผิวหน้านะคะ เพราะพี่กิ่งมีปัญหาเรื่องผิวและเกี่ยวกับเลือดนะคะ เลยทำให้ผิวแห้งไม่มีเหงื่อ เดี๋ยววันนี้พี่กิ่งแต่งหน้าให้ดูนะคะ อันนี้คือหน้าพี่กิ่งยังไม่ได้แต่งนะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าไปทำงานนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ เข้ามาติดตามเกาะชีวิตพี่กิ่งนะคะ ก็ตอนนี้พี่กิ่งมี YouTube นะคะ แต่ยังไม่ยังเปิดไลฟ์ไม่ได้ พี่กิ่งก็จะมาทำวิดีโอนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเข้ามาในในช่องพี่กิ่งนะคะ ก็คือผิวพี่กิ่งนะคะ เป็นคนที่มีผิวแห้งนะคะ จะใช้ผลิตภัณฑ์ของบาละห้าสหายรักของบาละนะคะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะ แต่ใช้ดีมากค่ะ เพราะว่าจะดูแลผิวหน้านะคะ ผิวหน้าเขาเรานะคะ นะ เป็นสมุนไพรอ่ะ ดีที่สุดนะคะ เนี่ย ก็จะแต่งหน้าก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ